ผมเมื่อกี้โอ้โหถ้าเกิดใครกระพริบตาไม่ได้ดูเลย
ชนะน็อกกี่ไฟต์แล้วครับรายนั้นอ่ะ
ดู แล้วเป็นไงบ้างครับ พ
ห้าไฟต์แล้วครับ
ี่
ห้าไฟต์ติดแล้ว
ก็คือจริงๆ
ในหัวดูแล้วเป็นไงบ้าง
ตีเนี่ยตีเป็นมวยหมัดหนักอยู่แล้วครับอาวุธหนักแรงอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ไม่ชอบครบยก
โอ้
<laughs> รีบต่อย
แสดงว่าชกมาเอ๊ะล่าสุดชกชนะน็อกที่ราชดำเนินป่ะ
น็อกได้ใช่ครับชนะน็อกที่ราชดำเนินครับ
โอ้ตัวที่ จำรองออสได้ไหมเนี่ยเคยสัมภาษณ์ไปเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ครับชนะน็อกที่ราชดำเนินครับ
น้องเก่งมากน็อกมาตลอด
ใช่
กี่ไฟต์แล้วครับผมพี่ไก่
ห้าไฟต์แล้วครับ
เนี่ยไฟต์ติดแล้วใช่ไหมน็อก
ครับผม
ต่อวันได้แล้ว
โอ้โห ฝาก
<laughs>
ในหัวฝากแฟนมวยติดตามนักมวยทั้งสองคนแล้วก็นักมวยในค่ายทีเดียมยิมเลยครับ
ได้ครับฝากแฟนมวยช่วยติดตามแล้วก็แบบสนับสนุน ร่วมแรงร่วมใจเชียร์นักมวยในค่ายทีเดียมด้วย
เอาละครับเอามาพูดคุยก่อน
นักมวยบ้างครับผม
เพชรเมืองไทยน็อกกี่ครั้งนะ5
เรียนน้องชาย
ครั้งติดแล้วเมื่อสักครู่นี้ลองก็ไม่ได้ดูนะน็อกยังไงน็อกไง
โอ้ติกัน
ตกลงเตะเหรอไม่ได้ต่อยเหรอ เตะแล้วก็ศอกตกลงศอก อ๋อเขาเมาก่อนแล้วก็ศอก
สุดท้ายที่ศอกนะจบที่ศอก
โอ้โห โชคดีที่สุดพิกัดเลย112 ปอนด์ใช่ไหม มีแชมป์อะไรไหมนี่ ที่ผ่านมาเป็นคนจังหวัดไหนครับ อยู่สุราษฎร์ธานีฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยพูดใต้ได้ไหมเอาฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อย
ก็พี่น้องชาวสุราษฎร์เลยเชียร์ด้วยตามผมตลอดไปครับผมเลยทำให้เต็มที่ไปครับ
เอาละครับเอาเพื่อนมาไหนเอาเพชรมงคล